ก็กราบสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผม NewViper นะครับก็ผมจะมาทำการสอน ไล่บอสดิจิไวนะครับผมแล้วก็การลงดันดิจิไวเดี๋ยวผมจะแยกเป็น อี พี ไว้ให้นะครับก็เดี๋ยว อี พี แรกผมจะสอนเป็นการไล่นกรอบแบบว่ารอบนอกเนาะไม่ใช่เป็นรอบในดันนะครับก็เดี๋ยวจะ ไล่ให้ดูเลยว่า ตัวไหนเป็นยังไงบ้างว่าแล้วก็ไอเทม ตัวนี้ drop อะไรเดี๋ยวผมจะทำรูปขึ้นไว้ตรงนี้เนาะนี่ตรงนี้ตรงนี้โอเคปะโอเค ก็เดี๋ยวบอสใกล้เกิดแล้วเดี๋ยวผมไล่ให้ดูเลยรอบนี้เป็นรอบใหญ่นะครับ เฮ้ยคนนี้ไม่มีกิว น่าสนใจฮะ เอากิวไหมจ๊ะ เฮ้ย ผมชวนเขาไปเองอะเอาปฏิเสธนะไม่เป็นไร ตอนนี้เวลาบอสอยู่อีกสองนาทีก็ใครที่งงว่าบอสจะเกิดเวลาไหนเราสามารถกดดูได้จากตรงนี้นะมันจะเขียนว่า boss timer เขามันเขียนไว้ว่าสามารถเช็คเวลาเกิดของบอสที่ในเอ้ยบอสในแผนที่ปัจจุบันได้ อันนี้ก็เป็นพี่ที่ผมรู้จักนะชื่อว่าเดอะบัดดี้ขอไม่เอ่ยนามเขาแล้วกันเผื่อเขายังไม่ค่อยอยากเปิดตัวเท่าไหร่แต่เป็นผู้เล่นนานแล้วแหละคนดังสมัยก่อน ผมเพิ่งเขาเพิ่งเข้าเกมวันนี้เลยเพิ่งมาเลย ผมปิด timer ผมปิดมอนทิ้ง ยังไม่ได้ทำ quest ไม่ค่อยว่าง ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ช่วงนี้ติดไงติด ติดเรียนอ๋อไม่ใช่ติดสาวครับ <laughs> อยากเล่นครับอยากเล่นอยากเล่น แต่ติดจริงนะ อุ้ยมีแต่คนมีแต่เป็นโอ้มีแต่ เอล เอ อ่ะผมคงไม่ได้ที่หนึ่งแน่เลย อุ้ย ผมปิดแล้วกันผมขอแบบวิ่งสบายๆตาเนาะแล้วก็ จะได้ไม่ต้องยินได้ยินเสียงเลย ก็เดี๋ยวผมจะเป็นแนวเรียวๆเนาะก็แบบเล่นไปคุยไปจะได้ไม่ต้องเบื่อมาก เกียวผมตอนนี้ออนแค่สิบเก้าคนนะฮะ ไป จะกด skill เด้อไม่จ้าพอดีผมรีบเนาะ น่าจะทันกันอยู่แหละ เขาจะโกรธผมว่าถ้าผม skill อะแต่ผมไม่ เอฟ สาม แล้วกันเพราะว่าไอ้นี่ผมก็อยากได้ให้คลิปมันดูดีๆนะ คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย สำหรับช่วงนี้ใครไล่บอลดิจิไว้ผมบอกเลยนะว่าเสร็จไวมาก โอเคผมเมษาไม่ได้พูด วับแหละต้องเข้าใจ เริ่มเลย เติมบอกเชียร์เขาเติมนะแต่ไม่รู้เขาเลี้ยงสาวหมดหรือยัง รับ data สาว ของขายออกบ้างไหมนะไม่ออกเลย ช่วงนี้ไม่มีของขายเลยจนจัง ภาษาญี่ปุ่นเขาก็เรียกว่าจนจังคืออันนี้ผมมาใส่ไว้วิ่งนะหาของโจมตีไม่ได้แพงมากตลาดสี่ร้อยสิบ ใครจะมีเงินถึง คนเยอะ damage แรงตบไวกว่า จริงฟอร์พูดถูกนะฮะพูดถูกใจ ตอนนี้ความไวนะฮะ โถมาแค่แป๊บแป๊บโถพี่แบงค์ ผมเรียกชื่อเขาเลยพี่แบงค์นี่แหละ พี่แบงค์เดอะบัดดี้ผมขอประจานพี่ในคลิปผมเลยแล้วกันว่าพี่จะมาแป๊บเดียวไม่ได้ทุกคนคิดถึงพี่ในกิวผมเนี่ยรู้จักพี่เนี่ยมีคนคิดถึงพี่จะพูดอย่างนี้ไม่ได้หรอกนะ โอ้ยเอฟสั่งมาเต็มเลย เอ เอ แน่เลยนะ ไม่มีคอมให้ on ได้ไงอ่ะทำงานเกี่ยวกับกราฟิกพี่มีคอมให้ on ได้ไงไม่จริงไม่จริงผมไม่เชื่อพี่ติดสาว ไม่กล้าไม่กล้าพูดต่อหน้าเขานะเดี๋ยวเขาบอกว่าพูดแต่คนเดียว โอเคเดี๋ยวจุดเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้แต่ว่าเดี๋ยว ก็ จะเป็นมันจะเป็นของ item เดียวกันนะครับแล้วช้างกับนกเนาะ โอเค เกินไปแล้วเกินไปแล้วคนคนนี้เจ้าเป็นใครอ่ะเจ้าเป็น เอ โอ เอ ใช่หรือไม่ <coughs> เป็น โอ เอ ก็เจ็บใจหน่อยนะครับก็ ไม่มีแบบเขาเรียกยังไงอ่ะรี skill เวลาย้ายแนวอ่ะ มันมันหกนาทีอ่ะอืมมันหกนามันหกนาทีไง ถามเขาก่อนเขาจมคนเท่าไหร่ เป็นโรคอยู่นิ่งไม่ได้นะฮะเดี๋ยว stream น่าเบื่อเอ้ยเดี๋ยวคลิปน่าเบื่อไป ใกล้เกิดแล้วใกล้เกิดแล้ว รอบที่แล้วผมมาไล่แค่สองตัวแล้วผมก็ไปล้างรถเพราะว่าผมคิดว่าเป็นรอบใหญ่ไงเดี๋ยวอันนี้รอบใหญ่ก็เลยแบบ ได้เวลาแล้ว ผมว่ายังมีหลายๆคนที่ยังงงว่าแบบมันต้องไล่ยังไงไงเดี๋ยวรอบนี้ผมจะแบบตัดต่อดีๆเลยแบบให้คนดูได้ดู โอเค แล้วพอจบ map นี้นะครับ ให้เราวิ่งมา map ต่อไปได้เลย จะจะไล่ยากกว่าดีริปเปอร์ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็วิ่งไปจุดต่อไปเลย เซิร์ฟรีเวียนะครับ จะวิ่งไปทางแลมอนก่อนเนาะ ส่วนเซิร์ฟเบลเฟจะวิ่งไปทางแฟนโทมอน ก็ผมเคยไล่แบบทำ เอ่อคลิปเรียวๆที่นั่นไปแล้วแหละที่เบลเฟ แต่ว่าอันนี้เป็นรีเวียเนาะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ด้วย จะได้ไม่ต้องงงคัน อ่าแลมอนใกล้เกิดละ โอเค ตัวนี้อาจจะตายไวนะครับ เพราะว่ามันแพ้ธาตุ รับป้ายเดี๋ยวชิปเปอร์วอล ไม่ขอรับ โอเคแลมอนเกิดละ เห็นปะเลือดหายเยอะมากเร็วมาก ผมไม่ทันได้ เอฟ หนึ่ง เลยอะ ผม เอฟ สาม จะเป็นอะไรปะขอสักหน่อยแล้วกัน คนเยอะมาก ผมบอกเลยว่าใครไล่ช่วงนี้คือสบายมาก ถ้าเป็นตอนผมนะทำดิจิไว้อะ ผมทำคนเดียว ผมไล่คนเดียวเลย ไม่มีใครช่วยเลย ไม่ทันนะ skill ช้าไป กว่า damage จะขึ้นล้านหกบอสตายไปก่อนแล้ว โอ้ยแหลกเหมือนกันนะเนี่ย คนมันเยอะมากเลย เฮ้ย คอมจะพังไหมเนี่ย ความรู้สึกคอมผมต้องรู้สึกยังไงตอนนี้แบบ เจ็บปวดเหลือเกินแห่งความแหลก ผมปิดลองปิดให้หมดแล้วกันทั้ง timer ทั้งอะไรพวกนี้ วิลื่นขึ้นเยอะเลย ลื่นเลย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 อะ แสดงผมน่าจะได้ไปเล่น เอฟ สาม ตัวหลัง กดกระบองกดกระบองหมดละ คนก็เยอะนะ แต่ว่าก็นั่นแหละ <laughs> นั่นไงว่าแล้วได้ เอฟ สอง พอได้ เอฟ สาม เขาก็สบายหน่อยเลยเออ่ะอืม ดอกละล้านอะ ใครจะไปไหวแล้วฮะ โอเคเกิดละ ไอ้แล้วก็ฟูลบัฟนึกว่าไม่มีคน เราก็ลืมดูเวลาไงว่ามันหัวค่ำอ่ะ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยกับบัฟอ่ะ แต่วิ่งไวกันจัดเลย เฮ้ยผมไม่ผิดนะ ผมขึ้นที่หนึ่งจริงแต่ผมไม่ผิดนะ ในคลิปเห็นนะครับว่าผมไม่ได้มาก่อนนะ ผมไม่ได้เป็นคนเปิดนะ โอ้โหไม่ไหวโคตรโคตรเยอะเลย โอเค ไปเลิกตีเลิกตีไปกัน เชฟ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  วิ่งก่อนได้เปรียบวิ่งก่อนได้เปรียบผมไม่ได้เปรียบแล้วล่ะวิ่งไวกันจัดเลย สมัยตอนที่ผมไล่นะช่วงนั้นเป็นช่วงที่คนเลิกเล่นกันมั้งไปเล่น เอ็น เอ กันเซิร์ฟ Steam อันนั่นแหละ แล้วผมมาไล่ดีเจไว้คนเดียวไออันนี้ก็ไม่มีไอเนี่ยวิ่งอ่ะวิ่งอย่างช้าแล้วผมมีแค่เอวิกอ่ะ ก็สงสารตัวเองเลย แล้วพอผมทำเสร็จได้ประมาณประมาณเดือนหนึ่งมั้ง ไม่ดิประมาณสองเดือน เหมือนเอ้ยไม่กี่ ประมาณสามสามสี่เดือนเอ้ยสองสามเดือนแหละคนเริ่มแห่กลับมาเล่น แต่ไม่ได้มาจาก เอ็น เอ นะช่วงแรกตอนนั้นยังไม่มาจาก เอ็น เอ แต่แบบคือคนมันแบบมาเล่นแบบผมงงเลยแบบเอ้ยทำไมตอนผมเล่นไม่มีใครไล่ ก็เสียใจเสียความรู้สึก อ่าแล้วคนข้างหลังก็ขอโทษครับคนหลังขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับแต่ผมไม่ได้เปิดไงผมไม่ ผมต้องการคลิปนะฮะ แต่จริงแต่แต่ก็ได้แหละขอโทษครับ โอเคแล้วก็ใช้ Jump Booster นะครับว้าไปที่ เอ่อ Big Size นะฮะ ถ้าเป็นของเบฟเฟ่เขาจะไปโอเดบะแต่เราเราวิ่งลายนี้กันจนชินละ แล้วก็มารอบอสที่ Big Size นะใกล้เกิดแล้ว ตัวนี้กดบ้านเรือดีไหมไม่น่าผมไปยัดไดโนเสาร์แล้วกันไดโนเสาร์มันจุก ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่น่าทันอยู่ดีอะ skill ไม่ทันได้ออกหรอกเพราะว่า ตามที่คิด โอ้ย คนได้คนคนที่ได้ที่หนึ่งนี่ damage แรงมากเลยนะเอาจริงๆโคตรแรง ผมไม่รู้ว่าไอ้นี่ผมไม่ใช่ตัว burst damage ในชุดเดียวแต่ผมเป็นตัวไหล damage แบบไหลไปเรื่อยอะ แต่ก็อ้างไม่ได้หรอก เขาตัวเขาโหด แรงนิดหน่อยไม่เป็นไร ไม่ใช่เหรอไม่ใช่คนนี้เหรอ ไอคิสาอะไรนะ โอเคมาแล้ว ช่วยเขากี่รอบดีไหมปึ๊บ <laughs> ก็บังคับเลยเจ็บหนึ่งสองสาม โอเคตัวนี้เลือดถึงไหน เอ้ยที่หนึ่งไว้ตัวนี้ อ๋อผมไม่ถ้าเกิดเขาไม่มี เอฟ สาม ผมขึ้นที่หนึ่งเลยนะ กด S ผิด แล้วชี้ที่ท่าหลัก ไป เข้าใจเลยพี่ว่าพี่แก่แล้วอะพี่แบงค์พี่ก็หลงหลงลืมๆอะเนาะ ผมยังเด็กไง นี่แหละเราเป็นเด็กหน้าใส ตัวนี้ผมน่าจะไม่ได้แซงเขาเพราะว่าเขามี เอฟ สาม กันแล้ว <coughs> เดี๋ยวลองตอนดูเอ้ยลองดูตอนโอเดบะเดี๋ยวผมจะ เอฟ สาม ตอนช่วงแรก ดึงมาให้หมดเลย ชึบ ชึบ ชึบชึบ โห ยอมมา F มี เอฟ สาม แล้วแบบตึงกันจัดเลยอะใครจะไหวใครไหวไปก่อนเลยผมไม่ไหววะ ต่อผมใช้ เอ โอ ก็น่าสู้ไม่ได้เพราะว่า เอ โอ แม่งโคตรแรงเลย เราก็ไม่มีดวงไงผู้เล่นใหม่มีดวงกันเต็มเลยโอ้โห โอเคแล้วก็มาที่จุดนี้ต่อ โอเดบะ ใกล้เกิดแล้ว โอ้มันน่าจะไม่ได้สองตัวละ รอบที่แล้วน่าจะไล่ช้ากันมา เดี๋ยวรอ เอฟ สาม ตัวสองแล้วกัน จะบอกให้เข้าใจ ว่าผมก็อยากมี damage เหมือนคนอื่นเขาบ้างไงแต่ก็ได้แค่นี้แหละ นี่นะครับอัปเดตครั้งใหม่มีฉายาให้กดตรงตัว C แล้วไม่ต้องกดตัว Y แล้วสะดวกดีนะสำหรับผมว่าแต่ก็อยากให้มีระบบแบบติดดาวไว้ตรงฉายา มันจะได้แบบไม่ต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ลูกกิ้งผมเริ่มเสียอีกแล้วเริ่มจะหมุนขึ้นเอ้ยหมุนแบบหมุนไม่ไปละ รูปแบบรูดแล้วมันก็ขึ้นขึ้นลงลง เอาผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาเดินกันแล้วก็ก็เดินตามเขาเลย ยอมที่ไหนล่ะ เฮ้ยเก็บไปสามไปใช้ตัวสามกันเหรอ เฮ้ยเกินไปจะเก็บไปสามจะอย่างนี้ไม่ได้ อันเดี๋ยวผมรอใช้หน้าสองแล้วกัน โอ้โหได้ไง เอฟ สาม เต็มเลย <laughs> เลี่ยมจัด อ่านี่ขึ้นมาปุ๊บขอเป็นนะ ไม่ชินอ่ะพยายามแบบอยากให้ดูหน้าจอมดูโล่งอ่ะแต่ก็นั่นแหละ วิธีดูโจมคุณลักษณะเราให้มาจิ้มตรงนี้นะครับกด X ของดิจิมอนแล้วก็มาดูได้เลยตรงนี้ โอเคแล้วก็เดี๋ยวนะ อืม เคอะไรอย่างเงี้ย ผมเพิ่งเคลียร์คนออกไปนะ กิวก็จะว่างๆยาก ใช่นะตอนนั้นก่อนที่ผมลงคลิปแล้วยังไม่เต็มก็ใครสนใจก็เขียนไว้ ใต้คลิปแล้วกันว่าอยากเข้ากิวผมก็เดี๋ยวจะ รับจะเชิญไป ต้องอยู่พี่แต่ถ้าแต่ถ้ากิวเต็มผมก็ขอโทษด้วยนะรับไม่ได้จริง ก็อยากให้เขาเพิ่มสล็อตเยอะๆอยู่นะผมขี้เกียจไปทำแบบสาขาสองสาขาสาม ก็แต้มกิวผมก็แค่นี้นะครับแต่ว่าที่เหลือก็มาจากลูกกิวอะเออ จริงๆก็เวลสิบแหละแต่ออกกิวไปไงซนซน พูดอะไรวะทำถูก ผิดผิดแชทหรือเปล่าเฮ้ยมันเกิดช้ามากเลยอะ พอคนเยอะก็หงุดหงิดพอคนน้อยก็ไล่ช้ากันแบบ แต่ไม่เป็นไรแต่แบบนี้ก็ดีแต่ทำไมไม่มาตอนที่ผมไล่ล่ะ ไล่กันจัด เหลือหนึ่งนาที skill เขาน่าจะดีแหละ เอฟ สาม เขา ภาวนาให้ เอฟ สาม ผมใช้ทันก่อนที่ไอ้บอสตัวนี้จะตายแล้วกัน <laughs> ช่วงนี้อันตรายนะฮะต่อให้เอามาโครออกไปก็จริงแต่ว่าก็ยิงยิงกันมันอยู่ดีครับมีคนซื้อเก็บไปเพียบเลย ลงคุณที่สี่สี่วะนึกว่าหกแปดตลอดเลย โอ้ขนาดเอสสามเนี่ยแต่ damage เกือบไม่ชนะ โอเคก็เดี๋ยวผมจะมาลองเปิดให้ดูนะครับว่า แต่ละกล่องเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ตอนแรกแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาเปิดเลยนะว่าผมมีดวงขนาดไหนกล่องแรกนะครับนก ปึ๊บปึ๊บโอเคไม่ออกอ่า แมมมอนช้างนะฮะปึ๊บปึ๊บไม่ออกเลมอนปั๊บ เพนแฟนโท แบมเดมอน แบมเดมอนแบมเดมอน ดาร์คทีราโน กาดามอนแล้วก็โอควากามอนนี่นะครับก็ไม่มีดวงเลยนะครับก็คือไล่รอบนี้ฟรีนะครับดวงไม่มีก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ อาจจะ ดูเรียวๆไปหน่อยแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็เดี๋ยวสำหรับคลิปต่อไป ผมขอ เอาเป็นการลงดันแต่ละดันให้ดูนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย